ทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ ในรายการนะครับที่ชื่อว่ารายการรายการ รายการที่ไม่มีคนดูสักเท่าไหร่รายการหนึ่ง <laughs> คนดูคนดูไม่สำคัญหรอก วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับโบนัสเกมซี Channel นะฮะ วันนี้ครับผมจะมาแบบสอนวิธีสมัครเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ของเวอร์ชัน แต่ก่อนเสียงไม่มี ศูนย์จุดสิบสามจุดหนึ่ง นะเออ ชอบเล่น ผมชอบเล่นเซิร์ฟ ศูนย์จุดสิบสามจุดหนึ่ง เลยเรียกว่า ศูนย์จุดสิบสามจุดหนึ่ง ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ Alpha บิวเจ็ด นะฮะ นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะฮะเซิร์ฟที่ไม่ใช่ครับจะมาสอนสมัครเซิร์ฟนะครับ Livebox เอส จี นะ เอส จี ดับเบิลยู เอส จี net PORT หนึ่งหนึ่งสอง นะฮะ พิมพ์ตามผมเลยนะคะ อันนี้ เซิร์ฟเวอร์ ไอ พี นะฮะ พิมพ์ตามผมเลยนะฮะ รับรับคีย์บอร์ดออกก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนภาษาครับ ก็ตัวใหญ่หมดเลยนะครับ S G L B S G N E T นะฮะ แล้วก็ส่วน name แล้วแต่คุณจะตั้งนะฮะ E แล้วกันเนาะ อ๋อ มัน มันมีซ้ำแล้วนี่ครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้ ร้อยโบส เอส จี นะ ก็ กดเข้าไปนะครับ เซิร์ฟเวอร์มัน on อยู่นะฮะ เซิร์ฟเวอร์นี้คนเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นะก็ผมเล่นผ่าน สามจี ก็รอนิดนึง อ่า ออกแล้วนะครับ อ่าเขาเข้ามาครั้งแรกนะฮะ นี่ผมใช้ skin อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนขอดู อ๋อ skin พระราชา เดี๋ยว มันก่อนแรกนะ เข้ามาครั้งแรกมันจะเล่น Survival Game มันอะไรไม่ได้สักอย่างนะ คุณก็กด slash นะฮะ ผมจะสอนช้าๆ R E G I S T E R แล้วตามด้วยรหัสที่ ที่คุณจะสมัครเลยแต่ต้องยาวๆนะฮะ ผมเอารหัสนี้นะ เอาตามผมก็ได้ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วเนาะ อีเมลนะฮะ I I I U ห้าหก แล้วก็ dot G M A I L dot C O M นะ แล้วก็รันถัดไป you are now the register นะ แสดงว่าเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ แล้ว แล้วคุณก็เวลาคุณเข้ามาคุณก็ล็อกอินตามด้วยรหัสของคุณนะ แค่นี้แหละครับ คุณก็สามารถเล่น Survival Game ได้แล้วนะฮะ ขอกดหน่อย แล้วก็ล็อกอินนะลืมไปแล้วก็ กดตัวนี้นะฮะ ถ้ามันเข้าไม่ได้อย่างเงี้ยผมนะ คุณกดอย่างนี้ครับแล้วก็ L O G I N นะแล้วก็ตามด้วยรหัสที่คุณเมื่อกี้ที่คุณสมัครเลยนะฮะ O N G อืม ห้าหก แล้วก็ใส่ชื่อที่คุณใช้นะแล้วใส่คุณจะใส่ชื่อของคุณเลยชื่อผมนะคะคุณนัทเกม C A อันนี้เซิร์ฟเวอร์เต็มนะ นี่ครับคุณก็จะเล่นได้อย่างเงี้ย คุณก็สามารถเล่นเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับตามปกติเลยนะ ก็ใครชอบคลิปผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับและกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมขอกด subscribe ให้ผมแล้วกันเนาะกด subscribe ผมไม่ค่อยมีครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับบ๊ายบาย